ว้ายหนีไม่ทันครึ่งตัวเลย โอ้โหสึนามิมาสึนามิมา พี่ลิงกลัวว้ายพี่ลิงกลัวสึนามิโอ้โหหลบเข้าบ้านก่อนว้ายทำไมเราต้องขาหายตลอดพี่ลิงไม่เข้าใจเลยทำไมต้องขาหายตลอดเวลาเกดเล่นไม่เก่งใช่ไหม พี่ลิงไม่เข้าใจ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะมาพบกับเกสอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะมาอยู่กันในด่านหนีน้ำสึนามิค่ะโอ้โหมาแล้วค่ะด่านแรกเดี๋ยวกระโดดขึ้นไปด้านบนก่อนเดี๋ยวน้ำมาหนีไม่ทันโอ้โหไปทางไหนคะเนี่ยโอ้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 ยรู้แล้วค่ะรู้แล้วค่ะทางนู้นทางนู้นไปเร็วๆนายไปเร็วๆพี่ลิงกลัวแล้วรีบไปเร็วเดี๋ยวน้ำมาเว้ยโอ้โหไปทางนี้ดีกว่านะคะฮึบฮึบโอเคขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วตอนนี้ขึ้นมาแล้วโอ้ยน้ำติดติดอะไรก็ไม่รู้น้ำมาแล้วด้วยนะคะเอ๊ะฮึบโอ้โหเดี๋ยวระลอกใหญ่มาด้วย โอเคเดี๋ยวเราขึ้นมายืนดูด้านบนดีกว่า ตรงนี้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 น้ำมาแล้วค่ะตอนนี้เราน่าจะปลอดภัยแล้วนะคะเพราะว่าเขาอันนี้เนี่ยสูงมากถ้าน้ำไม่ซัดมาเราก็น่าจะรอดแล้วค่ะ เย่เย่กระโดดลงไปเลยไหมอะพี่ลิงไม่เอาพี่ลิงไม่อยากตายเข้าใจไหมพี่ลิงไม่อยากตายโอเค
Okay.
<laughs> พี่ลิงนี่ขี้ป๊อตจริง เราขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> ดูรอบๆก่อน โอ้โหเรียบร้อยนะสึนามิไปแล้วเย้ เดี๋ยวรอด่านต่อไปกันเลยค่ะ วู้อีกยี่สิบวินาทีนะคะด่านต่อไปจะมาแล้วมาแล้วด่านต่อไปเป็นอียิปต์ค่ะเป็นยังไงน่าไปแล้วไปแล้วอุ้ยไปทางนู้นดีกว่าค่ะเกดว่าทางนู้นน่าจะปลอดภัยอุ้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 ยน้ำจะมาแล้วน้ำมาแล้วโอ้ยรีบไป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 เรียบร้อยเราขึ้นมาแล้วนี่อยู่บนสุดเลยโอ้โหน้ำมาแล้วนะคะดูดีกว่า น้ำมาแล้วน้ำมาแล้ววู้พี่ลิงหลอดเร็วเย่ โอ้โหเดี๋ยวนะคะตรงที่เป็นฟองๆขาวๆเนี่ยน่าจะเป็นคลื่นละลอกใหญ่นะโอ้โหอันนี้โดนเพียบ โดนเต็มๆเรารอดเรารอดโอ้ my god มีมาอีกแล้วค่ะตรงนู้นนะคะเดี๋ยวดูก้อนนู้นนะคะนั้นถ้าอยู่ต่ำกว่านี้เนี่ย ไม่น่ารอดนะเย่ตอนนี้คือเราชนะแล้วเราผ่านแล้ว ถ้าลงถ้าลงไปตอนนี้นี่ตายไหมเนี่ยพี่ลิงแล้วไม่เอาที่ตายดิไม่ลงเว้ยตายเว้ยไม่ลงอย่าลง เอ ยังไงคะเนี่ย ยังไม่หมดนะน้ำมาเพียบเลยโอ้โหไหลแรงด้วยเรียบร้อยตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราลงไปกันเลยวู้ อ๋อมีหลบเข้าไปข้างใต้ด้วยนะคะ โอ้แต่ว่าเกดว่าถ้าหลบไปข้างใต้ไม่รอดอะเชื่อเหอะโอเคค่ะสามสอ หนึ่ง ด่านต่อไปเป็นด่าน Roblox เอช คิว นะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรดูดีกว่า มาแล้วมาแล้ว โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะพังไหมเนี่ย เราจะปีนขึ้นไปได้ไหมคะ น้ำก็มาแล้วด้วยนะ โอ้ยแต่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 เราจะต้องปีนขึ้นไปด้านบนให้ได้ อุ้ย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 ขึ้นไปก่อนค่ะ อย่างน้อยเราต้องขึ้นไปข้างบนให้ได้ก่อนนะ อุ้ยฮึบอ่าเรียบร้อยเราขึ้นมาแล้ว แต่ว่ามันจะพังหรือเปล่านี่สิ เกดว่ามันยกโยกด้วยอ่ะ น้ำก็มาแล้วว้ายมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แต่ว่าเกดว่าน่าจะรอดนะ ดูจากไกลๆแล้วเนี่ยมันไม่พังเลยนะ คลื่นระลอกที่สองมาแล้ว วู้วู้โอเคมาแล้ว มีคนตายด้วยนะคะ คือปีนขึ้นมาไม่ทันน่ะ เอ๊ะโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วจะผ่านไหมเกดจะผ่านไหมเนี่ย เย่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  น่าจะผ่านนะคะ หมดแล้ว โอเค กระโดดลงไปกันเลยดีกว่า อึบ วู้ฮู้ <laughs> อันนี้คือลงมาแล้ว สาม สอง หนึ่ง โอ้โห ด่านต่อไปเป็นด่านบ้านต้นไม้ค่ะ อู้ไปเลยไปเลยปีนขึ้นไปที่บ้านต้นไม้กัน เย่เย่โอ้ย เหมือนอะไรร่วงออกมาจากบ้านต้นไม้ <laughs> โอ้ยไม่รู้แล้วเราปีนขึ้นไปก่อนค่ะ เย่เย่เย่ปีนขึ้นไปด้านบนเลย อึ๊บ อือหือ ตรงนี้จะปลอดภัยหรือเปล่า ทางนี้คืออะไรคะเนี่ย อึบอึบอึบ โอ้โห สามารถลอยขึ้นมาด้านบนได้อีกนะคะ เย่ ตอนนี้เราอยู่บนแล้วค่ะ เดี๋ยวคลื่นมาเนี่ยมันจะซัดด้านบนไปหรือเปล่านะ ไม่น่านะคะ ตอนนี้ โอ้โห พังแล้วฐานพัง ฐานพังแล้ว สึนามิมาเรื่อยๆแล้วค่ะ เย่เย่เย่ <laughs> โอ้โห น่าจะหมดแล้วนะคะ เกตน่าจะผ่านแล้วแหละ เย่เย่ตอนนี้ผ่านแล้ว อีกห้าวินาทีค่ะ สี่ สาม สอง หนึ่ง มันคือด่านอะไร มาแล้ว ซูเปอร์บ้าน คืออะไรอะคะ ดูก่อนนะคะ <laughs> มันคือบ้านของอะไรสักอย่างหนึ่ง เราจะต้องปีนขึ้นไปด้านบนนะ โอเค ไปเลยไปเลย อุ้ยติดคน ว้ายน้ำมา โอ้โห เดี๋ยวเข้าบ้านไปก่อน เข้าบ้านไปขึ้นบันไดละกัน ขึ้นบันไดก็ได้ โอ้ยขึ้นบันไดก็ได้ สึนามิมาแล้ว พี่ลิงกลัวแล้ว ขึ้นบันไดไปก่อน โอเค เดี๋ยวเรารอดูตรงนี้นะคะ ว่าเราจะรอดจากคลื่นหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวรอดูแป๊บหนึ่ง คลื่นมาแล้ว พี่ลิงกลัวว่า พี่ลิงตาย <laughs> ตายเลย โอเค พอเราตายเนี่ย เราจะมาเกิดอยู่ตรงนี้นะคะ ที่เราเห็นอยู่ไกลๆนั่นเอง แต่ว่า ตายกันทุกคนเลยมั้งเนี่ย เกดว่า <laughs> ดูจากสภาพบ้านแล้วเนี่ย ไม่น่าจะมีคนเหลือรอดจากชีวิตได้นะคะ ตายหมดเลย โอเค เดี๋ยวเราไปรอดูด่านต่อไปกัน ด่านต่อไปเนี่ยชื่อด่านอิวลัสตี้นะคะ เป็นยังไงก็ไม่รู้โอ้ยพังได้แน่เลย ได้แน่เลย เราต้องรีบไปเร็ว โอ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้ใกล้กว่าน้ำมาแล้วด้วยนะคะ ปีนขึ้นไปด้านบนค่ะ เอ๊ะ ขึ้นทางไหน ขึ้นทางไหนวะ โอเค โอเค ขึ้นไป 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 นายขึ้นไปเร็วๆ นายขึ้นไปเร็วๆ น้ำมาแล้วนาย อุ้ยแกจะรอดไหมเนี่ย น้ำมาแล้ว เดี๋ยวคลื่นก็มาอีกนะคะ คลื่นจะมาแล้ว ขึ้นไปบนสุดเลย โอ้โห คลื่นมาแล้วนะคะ หนึ่งระลอก มันสูงมากเลยนะคลื่นเนี่ย ลองดูตรงนี้สิ โอเค เราขึ้นไปอีกดีกว่า มีคนตามเรามาด้วย เราขึ้นไปให้บนสุดเลย บนสุดเลย บนสุดเลย เย้ โอเค มองออกไปก่อนนะคะ ไม่เห็นเลย อึบ นี่ เกตว่ารอดแล้วนะ ตอนนี้เกตรอด ว้าย กระโดดลงไปแต่ไม่ตาย <laughs> เอ้ย ตอนนี้ผ่านแล้วอะดีใจมาก เดี๋ยวไปดูด่านต่อไปกันค่ะ โอเค ด่านต่อไปนะคะ เป็นขึ้นเป็นแทงหรือเปล่าคะ โอเค เราปีนขึ้นไปด้านบนกันเลย อันนู้นเนี่ย อันแรกๆเนี่ย คนน่าจะปีนเยอะนะ เกตไม่ปีนอันตรงกลางดีกว่าจะได้เห็นวิวรอบๆด้วย ว่ามันเป็นยังไง โอเค ขึ้นมาแล้วนะคะ เราต้องขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก เพื่อความปลอดภัย นี่ มีกระสอบทรายด้วยนะคะ นั่งได้ด้วย โอ้ นั่งดูได้ เท่มากเลย ดูคนอื่นสิเขานั่งกันไหม เขาไม่มีใครนั่งกันเลย พี่ลิงชอบนั่งมากกว่า เพราะว่ามองไม่เห็นอะไรเลย บังพี่ลิงมิดเลย <laughs> โอ้ย น่าจะผ่านแล้วนะคะ ด่านนี้มีคนตายด้วยอ่ะ สงสัยจะปีนขึ้นมาไม่ทันนะคะ แต่ว่าเราปีนทัน เย่ เกดไม่เลือกอันนู้นเพราะว่าคนเยอะนะ เราเลือกอันนี้แหละดีแล้ว เย่ เดี๋ยวลงไปดูด้านล่างนะคะ ว่าจะเห็นอะไรอีก โอ้ มีที่นั่งอีกแล้วค่ะ ที่นั่งเพียบเลยเนี่ย ตรงนี้เนี่ยน่าจะผ่านแล้วนะคะ กระโดดไปเลย วู้ ผ่านแล้ว เกสก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คราวหน้า อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย พี่ลิงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้สนุกกันไหมล่ะครับ ตกกระจายกันเลย บ๊ายบายครับ